พระคาถามนต์เช้ามิทันเที่ยง โอมตัวกูชื่อเช้ามิทันเที่ยงกูจะเพศเสียงกูขึ้นไปในอากาศ ท้าวเทพาธิราชก็อวยพระพรให้แก่กูเทวดาและมนุษย์ไม่เห็นหน้าเข้ามาคอยห้าตัวกูงามคือนางเทพกัลยา ทุกท้าวพระยาก็ชื่นชมแก่กูตัวกูงามคือพระจันทร์ฟันกูงามคือดวงพระอาทิตย์ เนื้อเลแสงงามคือแก้วมณี ชูรัศมีโชติงามรุ่งเรือง คนทั้งเมืองไม่ปูนป้าน กูจะทะยานข้าวห้านางข้างในปราสาท ครั้นเห็นหน้ากูก็มาพิศวาสรักกูกูงามคือพระจันทร์ ครั้นกูกระทดข้าวกลายก็มารักคลายยินดีตัวกู ครั้นกูวัวรอก็มาเชยชมเพราะตัวกูงามส้มคือเทพพยากินนอนเดชะเทวดาอวยพร จำเริญครั้นกูยางเดินฝูงยิ่งก็มาหลายติดตาม โอมชัยชัยสวัสดีครูโหนเท้าประสิทธิ์ให้แก่กูสวาโหม พระมนต์บทนี้เสกเครื่องหอม หรือแปลงพัดหน้าก็ได้เสกพงก็ได้ เสกรูปหุ่นก็ได้ช่วยให้สำเร็จผลเร็ว ดีนักเล